จากนักปีนเขาหนุ่มชั้นนำของอเมริกา ผู้มีอนาคตไกลสู่การเป็นผู้พิการขาขาดที่ต้องนอนอยู่บนเตียงอย่างไร้จุดหมาย จนในที่สุดได้กลับสู่ยอดเขาอีกครั้ง อย่างทรนงด้วยความมุ่งมั่น ทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อท้าทายทุกขีดจำกัดของมนุษย์ พร้อมก้าวต่อไป เพื่อสร้างประโยชน์แก่ผู้พิการทั่วโลกในฐานะศาสตราจารย์ด้านอวัยวะจักรกลไบโอเมคคาทรอนิกนี่คือเรื่องราวของฮิวจ์ เฮอร์ผู้ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา
บางครั้งนะครับปาฏิหาริย์เนี่ยมันก็ก่อให้เกิดแรงบันดาลใจได้เหมือนกันนะครับ หลายคนเนี่ยลุกขึ้นมาทำสิ่งดีๆต่างๆนะครับ ให้กับตนเองให้กับผู้อื่น หรือให้กับโลกใบนี้นะครับ ก็เกิดขึ้นจากปาฏิหาริย์ที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตเขานะครับ เขาก็อยากจะส่งต่อแรงบันดาลใจที่เขาได้รับเนี่ย มาให้กับผู้อื่น หนึ่งในเรื่องราวที่เป็น แรงบันดาลใจที่เกิดขึ้นนะครับ กับคนทั้งโลกเลยก็คือเรื่องของ ฮิวจ์ เฮอร์ นะครับ สำหรับท่านที่ชื่นชอบเรื่องราวเกร็ดชีวิตของผู้คนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและคอมเมนต์นะครับ ให้กับลุงเอ็ดเกร็ดชีวิตกันด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ เมื่อพร้อมแล้วไปติดตามเรื่องราวชีวิตจริงของคนจริงที่ชื่อ ฮิวจ์ เฮอร์ ได้เลยครับ
ฮิวจ์ เฮอร์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ เขาเป็นน้องคนสุดท้องในบรรดาพี่น้อง ห้า คนของครอบครัวเฮอร์ ที่อาศัยอยู่ในเมืองแลงคาสเตอร์ รัฐเพนซิลเวเนีย สหรัฐอเมริกา โดยพ่อของเขา จอห์น เฮอร์ เป็นบุคคลที่มีบทบาทในชีวิตของฮิวจ์อย่างมาก เขาเลี้ยงดูลูกโดยปล่อยให้ทุกคนมีอิสระในการคิดในการทำสิ่งต่างๆที่อยากทำอยากทดลองแม้หลายสิ่งจะดูบ้าหรือเสี่ยงต่ออันตรายก็ตามที จอห์น เฮอร์ มักจะปลูกฝังนิสัยให้กับลูกๆทุกคนด้วยถ้อยคำอันทรงพลังอยู่เสมอ เช่น จงทำอย่างดีและทำด้วยใจรัก และคำพูดหนึ่งที่ฮิวจ์ เฮอร์ ชอบที่สุดคือ ถ้าคุณจะเป็นคนขุดคูน้ำ นั่นก็ยอดเยี่ยมแล้ว แค่ทำให้คูน้ำนั้นมันใช้งานได้ดีและสวยงามมันก็โอเค ประมาณว่าจะเป็นอะไรก็ได้ จะทำอะไรก็ได้ ขอให้ทำให้ดีเยี่ยมที่สุดในสิ่งที่ทำก็แล้วกัน เนื่องจากฮิวจ์จะออกไปใช้ชีวิตกลางแจ้งอยู่ในฟาร์มกับพ่อของเขาตั้งแต่เด็กๆ เขาจึงเป็นคนที่รักการใช้ชีวิตกลางแจ้ง และมีทักษะการคิดประดิษฐ์สิ่งของต่างๆ ที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากพ่อของเขา เขาเป็นเด็กที่สนมากคนหนึ่ง ชอบความท้าทาย รักการปีนป่าย เขาเริ่มมีความสนใจในการปีนเขาตั้งแต่ยังเป็นเด็กจากการที่ออกไปใช้ชีวิตกลางแจ้งกับพ่อเป็นประจำ จอห์นเฮอร์มักจะขับรถพาลูกชายของเขาไปทางตะวันตกสู่เทือกเขาร็อกกี้ของอเมริกา แคนาดา และ阿拉สกาเพื่อแสวงหาความงามตามธรรมชาติของภูเขาที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้ เขาอนุญาตให้ลูกชายปีนขึ้นไปบนภูเขาบางลูกด้วยตัวเองถ้าอยากจะทำ เมื่อฮิวจ์อายุได้แปดขวบ เขาสามารถปีนหน้าผาเทมเพิลในเทือกเขาล็อกกี้ของแคนาดาได้สูงเกินกว่าที่เด็กทั่วไปจะทำได้ ทำให้เขาเกิดแรงบันดาลใจที่จะเอาดีในด้านการปีนเขาตั้งแต่อายุอย่างน้อย เขาจึงศึกษาหาข้อมูลและฝึกซ้อมการปีนเขาอย่างจริงจังมาโดยตลอดนับแต่นั้น จนในที่สุดเมื่ออายุได้ สิบเจ็ด ปี เขาเริ่มปีนผาโดยไม่ใช้เชือก ทำให้เกิดความกังวลใจในกลุ่มนักปีนผาถึงเรื่องความปลอดภัยของตัวเขาเอง แต่ฮิวจ์ก็ได้แสดงฝีมือให้ผู้คนในวงการปีนเขาได้เห็นว่าเขาทำได้ จนเป็นที่ยอมรับในที่สุดว่าฮิวจ์เฮอร์เป็นนักปีนผาที่ดีที่สุดคนหนึ่งของอเมริกาในยุคนั้น เขามีชื่อเสียงในแวดวงนักปีนผาอย่างมากจนทำให้เจฟ แบชเชอร์ วัยรุ่นจากแลงคาสเตอร์คนหนึ่งถึงกับตะลึงเมื่อได้พบกับเขาและในที่สุดทั้งสองก็ได้กลายเป็นเพื่อนกันและได้ปีนเขาด้วยกันอยู่บ่อยครั้ง ในเดือนมกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ฮิวจ์เฮอร์ในวัย สิบเจ็ด ปี และเจฟ แบชเชอร์ วัย ยี่สิบ ปี ออกเดินทางเพื่อพิชิตยอดเขาวอชิงตันในรัฐนิวแฮมป์เชียร์ ในคืนวันศุกร์ก่อนการขึ้นเขาในช่วงเช้า อากาศยังสงบดี ไม่มีสัญญาณบอกเหตุใดๆ จนเช้าวันรุ่งขึ้น เริ่มมีข่าวหิมะถล่มลงมาในทุกๆร่องเขา ยกเว้นอยู่ร่องเดียว ทำให้ไม่มีใครขึ้นไปอยู่บนเขานั้นเลย แม้แต่แฟนๆของฮิวจ์ที่ติดตามมาชม แต่สองหนุ่มฮิวจ์และเจฟเห็นว่ายังมีอีกหนึ่งร่องเขาที่ยังแข็งแรงดี ไม่มีหิมะถล่ม พวกเขาจึงตกลงใจปีนขึ้นไป โดยไม่คาดคิดเลยว่าการปีนในวันนั้นจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของพวกเขาและคนอื่นๆไปอย่างสิ้นเชิง ในตอนแรกด้วยความเก่งฉกาจของเด็กหนุ่มทั้งสอง พวกเขาสามารถปีนขึ้นไปบนแผ่นน้ำแข็งที่มีความลาดชัน ห้าสิบห้า องศา สูง หกร้อย ฟุตได้สำเร็จ ภายในเวลาเพียง หนึ่งชั่วโมงครึ่ง จากนั้นก็ปีนขึ้นไปต่ออีก ห้าร้อย ฟุต เหนือหิมะที่อัดแน่น ไม่นาน หิมะก็เริ่มตกลงมา แต่ไม่หนักมากนัก ลมสงบดีไม่เป็นปัญหาในการปีนแต่อย่างใด เจฟ ซึ่งเป็นนักปีนเขาที่มีประสบการณ์น้อยกว่ามองไปที่ฮิวจ์และไม่เห็นร่องรอยของความกังวลใดๆ ดูเหมือนว่าฮิวจ์จะมีความมั่นใจในการปีนครั้งนี้มาก แต่หลังจากนั้นประมาณสิบนาทีอยู่ๆลมก็เริ่มกรรโชกแรงจากเบาๆค่อยๆแรงขึ้นแรงขึ้นจนถึงหนึ่งร้อยไมล์ต่อชั่วโมงและอุณหภูมิที่หนาวเย็นก็ลดลงอย่างรวดเร็วทัศนวิสัยเริ่มแย่ลงเรื่อยๆการสนทนาของพวกเขาเริ่มน้อยลงและหยุดลงไปในที่สุดเพราะทั้งสองต้องใช้สมาธิอย่างสูงในการปีนเขาแม้ตอนนี้จะเป็นเวลาสายแล้วแต่ฮิวจ์และเจฟเริ่มมองกันไม่เห็นเนื่องจากหิมะที่ลงมาอย่างหนาขึ้นพวกเขามองเห็นกันได้เพียงเงาเงาเท่านั้นทั้งสองปีนขึ้นมากว่าห้าร้อยฟุตแล้วและยังคงปีนต่อไปเหลืออีกเพียง หนึ่งพัน ฟุตก็จะถึงยอดเขาแล้วแต่ไม่นานความขาวโพลนจากพายุหิมะก็หนักมากขึ้นทำให้พวกเขามองไม่เห็นอะไรเลยพวกเขาเริ่มคิดว่ามันจะเป็นการโง่เขลามากหากยังจะเดินหน้าต่อไปจึงถึงเวลาต้องหันหลังกลับแล้วเด็กหนุ่มทั้งสองจึงค่อยๆคลำทางกลับลงมาอย่างมืดบอดท่ามกลางกระแสลมพายุหิมะที่โหมกระหน่ำอย่างรุนแรง พวกเขาเริ่มหลงออกจากเส้นทางทีละนิดทีละนิดเพราะเข้าใจผิดว่าร่องเขาที่เขาค่อยๆคลำทางลงมานั้นคือทางที่จะลงไปใกล้เมืองแต่เปล่าเลยพวกเขาค่อยๆห่างออกไปจากเมืองและจุดช่วยเหลือต่างๆเส้นทางที่พวกเขาเลือกเดินได้พาทั้งสองคนไปทางเหนือไกลออกไปเรื่อยๆทั้งคู่เดินโซซัดโซเซไปตามทางหันหน้าเข้าหาลมจนกระทั่งมาถึงจุดที่เรียกว่าแม่น้ำพีบอดีซึ่งตรงนี้ได้กลายเป็นน้ำแข็งบางๆไปหมดสิ้นแล้วพวกเขาตัดสินใจคลานข้ามแม่น้ำไปยังพื้นที่โล่งฝั่งตรงข้ามแต่เมื่อหิ้วลงไปน้ำแข็งก็เกิดแตกออกเขาตกลงไปในน้ำที่เย็นยะเยือกจนถึงเอวเขาต้องใช้พลังงานอันมีค่าทั้งหมดเพื่อตะเกียกตะกายพาตัวเองออกมาโดยมีเจฟคอยช่วยเหลืออยู่ใกล้ๆ และเมื่อความมืดมาเยือนทุกย่างก้าวพาพวกเขาเข้าไปในพายุหิมะที่ลึกขึ้นไปอีกและหิมะก็เกาะพวกเขาแน่นขึ้นแน่นขึ้นโดยเฉพาะกับฮิวจ์ที่ตัวเปียกโชกคืนนั้นทั้งคู่ลงเอยหยุดพักที่บริเวณหน้าผาเหนือพื้นที่เปิดโล่งไม่มีความอบอุ่นไม่มีซอกเขาให้พวกเขาได้หลบแรงลมและอากาศที่หนาวเย็นและไม่มีอะไรจะกิน พวกเขานอนหลับอยู่กลางที่โล่งแจ้งเช่นนี้จนเช้าวันรุ่งขึ้นทั้งคู่ออกเดินทางอีกครั้งแต่ไม่นานฮิวจ์ก็เริ่มมีปัญหาที่ขาเมื่อเขายืนขึ้นเขากลับล้มลงแล้วมีความเจ็บปวดเกิดขึ้นที่ขาของเขาเขาเริ่มเห็นภาพหลอนพวกเขาจึงต้องหยุดอยู่ตรงนั้นเพราะฮิวจ์เริ่มไปต่อไม่ไหว จนเข้าวันที่สามบนเมาท์วอชิงตันพวกเขาได้แต่นั่งเกาะกันเพื่อเพิ่มความอบอุ่นให้แก่ร่างกายเพื่อนทั้งสองเริ่มพูดคุยกันถึงเรื่องบ้านและพ่อแม่ของพวกเขา เจฟที่ยังพอเดินไหวพยายามเดินลุยต่อไปท่ามกลางหิมะที่หนาและขาวโพลนสุดลูกหูลูกตาอีกครั้งเพื่อมองหาถนนป้ายบอกทางนักเดินป่าหรืออะไรก็ได้ที่พอจะช่วยเหลือพวกเขาหลายชั่วโมงต่อมาเขากลับมาหาฮิวจ์อีกครั้งโดยไม่พบใครหรือสิ่งใดที่จะช่วยเหลือพวกเขาได้เลย จากนั้นทั้งสองต่างก็รู้ว่าถึงเวลาต้องปล่อยวางแล้วพวกเขาคงต้องจบชีวิตลงตรงนี้อย่างแน่นอน ในช่วงเวลาเดียวกันหน่วยกู้ภัยได้รวมตัวกันตั้งแต่ในเย็นวันเสาร์ที่พวกเขาหายขึ้นมาบนเขาโดยมีโจเรนตินีเป็นหัวหน้าทีมและอาสาสมัครช่วยชีวิตอีกหลายคนรวมทั้งอันเบิร์โดอาสาสมัครวัย ยี่สิบแปด ปีซึ่งเป็นนักปีนเขามากประสบการณ์คนหนึ่งได้ออกตามหาฮิวจ์เฮอร์และเจฟแบชเชอร์ในพิกัดที่พวกเขาคิดว่าทั้งสองน่าจะหลงออกไปท่ามกลางพายุหิมะที่รุนแรงแต่ไม่นานหลังจากที่ขึ้นไปบนนั้นสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อทีมกู้ภัยถูกพายุหิมะลมแรงกรรโชกหลายต่อหลายครั้งจนในที่สุดความแรงของมันได้พัดเอาอันเบิร์โดหลุดออกไปกระแทกกับต้นไม้อย่างแรงจนเขาเสียชีวิตในทันทีทำให้การกู้ภัยต้องหยุดชะงักลงชั่วคราว ในบ่ายวันอังคารซึ่งถือเป็นวันที่สี่ที่สองหนุ่มฮิวจ์และเจฟติดอยู่บนยอดเขาวอชิงตันทั้งสองรู้ว่าพวกเขาเหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่พวกเขาจะตายจากไฮโปเทอร์เมียและการถูกน้ำแข็งกัดอย่างรุนแรงฮิวจ์ได้แต่นอนเพ้อพึมพำอยู่ตรงนั้นส่วนเจฟแทบจะคลานต่อไปไหนไม่ไหวแล้วเขาไม่แน่ใจว่าพวกเขาจะตายตอนไหนและใครจะตายก่อนใครเขาจึงได้แต่อธิษฐานต่อพระเจ้าด้วยเสียงอันดังเป็นครั้งแรกในชีวิต ไม่นานหลังจากนั้นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็เกิดขึ้นกับเจฟเขาคิดว่าประสาทเขาคงหลอนไปแล้วแน่ๆอยู่ๆเขาก็มองเห็นผู้หญิงผมสีบลอนด์คนหนึ่งมองผ่านต้นไม้มาที่เขาเขาครึ่งหลับครึ่งตื่นขยี้ตาไปมาสักพักเขาก็เห็นเธอมายืนอยู่เหนือศีรษะของพวกเขาเจฟตื้นตันใจและดีใจอย่างบอกไม่ถูกเขายังไม่เชื่อว่านี่คือคนจริงหรือภาพหลอนกันแน่จนกระทั่งเธอเอ่ยปากถามพวกเขาว่าพวกคุณคือคนที่มาจากโอเดลกัลลี่ใช่ไหมซึ่งมันคือชื่อของสถานีปีนภูเขาน้ำแข็งที่พวกเขาออกเดินทางมา เจฟตอบไปว่าใช่พวกเราเอง ภายหลังพวกเขาทั้งสองถึงเพิ่งรู้ว่าผู้หญิงคนนั้นคือนักเดินป่าบนหิมะชื่อเมลิซาแคมแบชเชลเธอไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มกู้ภัยและค้นหาเธอแค่เดินฝ่าหิมะมาเช่นกันแล้วเธอได้พบรอยเท้าแปลกๆเลยติดตามมาจนถึงบริเวณนี้เธอจึงได้เอาเสื้อคลุมและน้ำที่พอมีให้เจฟไว้และให้พวกเขาอดทนรอเธออยู่ตรงนี้เธอจะไปตามคนมาช่วยซึ่งต้องเดินกลับไปยังฐานที่ใกล้ที่สุดที่ต้องใช้เวลาอีกกว่าห้าชั่วโมงเลยทีเดียวแล้วเธอก็จากไป และนี่คือนั่นเองฮิวจ์และเจฟได้ถูกนำออกมาทางอากาศโดยเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพเพื่อไปส่งยังโรงพยาบาลในเมืองลิตเทิลตันรัฐนิวแฮมป์เชียร์ เมื่อมาถึงมือแพทย์ปรากฏว่าขาทั้งสองข้างของฮิวจ์ถูกน้ำแข็งกัดอย่างรุนแรงและมีอาการเนื้อตายที่เริ่มลุกลามไปยังส่วนอื่นๆของร่างกายแล้วทำให้การไหลเวียนของเลือดไปยังเท้าของเขามีน้อยมากขาทั้งสองข้างของเขาเริ่มเน่าและกลายเป็นเนื้อตายในขณะที่เจฟมีอาการที่คล้ายคลึงกันเพียงแต่อาการเนื้อตายมีเฉพาะขาข้างซ้ายนิ้วเท้าขวาและนิ้วมือขวาเท่านั้น ทั้งสองได้รับการรักษาตัวในโรงพยาบาลอยู่นาน ฮิวจ์ถูกผ่าตัดถึงเจ็ดครั้งแต่ก็ไม่สามารถฟื้นฟูการไหลเวียนของเลือดที่เท้าได้หากทิ้งไว้นานกว่านี้เขาต้องเสียชีวิตจากอาการโลหิตเป็นพิษอย่างแน่นอน สุดท้ายแพทย์จำเป็นต้องตัดขาของเขาออกทั้งสองข้างส่วนเจฟต้องสูญเสียขาซ้ายส่วนล่างไปรวมทั้งนิ้วเท้าขวาทั้งหมดและนิ้วมือขวาด้วย ระหว่างการรักษาตัวในโรงพยาบาลพวกเขาได้เห็นรูปถ่ายของอัลเบิร์ตโดในหนังสือพิมพ์และได้รู้ว่าโดกำลังวางแผนเตรียมจัดงานแต่งงานอยู่พอดีแต่เขาก็ไม่ได้แต่งเพราะต้องมาเสียชีวิตเพื่อช่วยพวกเขาทั้งสอง ฮิวจ์และเจฟเสียใจอย่างมากและโกรธตัวเองต่อความหุนหันพลันแล่นของพวกเขา สำหรับฮิวจ์เขาเสียใจรู้สึกผิดและไม่อยากทำอะไรอีกเลยอยู่เป็นเวลานาน จนในที่สุดเขาก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าการที่โดต้องตายไปเพราะช่วยเขามันต้องไม่สูญเปล่าสิเขาต้องลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างให้เป็นประโยชน์ต่อคนอื่นบ้างเช่นเดียวกับโด เขาเลิกสงสารตัวเองเลิกหมดกำลังใจจากการเรียนรู้ถึงการเสียสละของอัลเบิร์ตโดและผู้คนอีกมากมายที่ได้ช่วยชีวิตเขาในวันนั้น ฮิวจ์ได้ใส่ขาเทียมที่ทำจากปูนปลาสเตอร์ซึ่งเป็นแม่พิมพ์สีขาวที่มีสายรัดติดไว้เหนือเข่าเขามองดูมันขณะนอนอยู่บนเตียงในโรงพยาบาลและเริ่มคิดว่าต่อจากนี้ไปเขาจะไม่แค่เดินให้ได้เท่านั้นแต่เขาจะต้องกลับมาปีนให้ได้อีกครั้งด้วย และหากเป็นไปได้เขาจะหาหนทางเพื่อช่วยเหลือคนอื่นที่เป็นแบบเขาในอนาคตไม่ทางใดก็ทางหนึ่งและนั่นคือเป้าหมายที่เหลือทั้งหมดในชีวิตของฮิวจ์เฮอร์ หลังจากนั้นเมื่อเขาออกจากโรงพยาบาลฮิวจ์เริ่มหมกมุ่นกับการสร้างขาเทียมในลักษณะต่างๆเขาใช้ทักษะด้านงานช่างจากการสั่งสมประสบการณ์หลายปีในฟาร์มกับพ่อและเขาใช้เวลาอีกหลายร้อยชั่วโมงในโรงเครื่องจักรของโรงเรียนมัธยมเขาเริ่มสร้างและทดสอบทุกโมเดลขาเทียมที่เขาคิดขึ้นทำให้เขากลายเป็นหนูทดลองของตัวเอง เขาไม่กลัวความเจ็บปวดและความล้มเหลวนับครั้งไม่ถ้วนรวมทั้งไม่หวั่นไหวต่อเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากผู้คนเขาได้สร้างสรรค์ดัดแปลงคิดค้นวัสดุต่างๆเพื่อนำมาใช้ทำขาเทียมเขาแปลเปลี่ยนเอาความโกรธของเขาที่ต้องเสียขาไปและเป็นต้นเหตุให้มีคนต้องตายมาเป็นพลังในการผลักดันสร้างสรรค์ผลงานด้วยเครื่องมือพื้นฐานต่างๆและทุนทรัพย์เล็กน้อยเท่าที่เขามีสร้างเป็นขาเทียมและเท้าที่ดูเหมือนไม้กอล์ฟนำมันไปทดสอบในหน้าผาจริง เขานั่งแกะสลักและเหลาขาเทียมที่เขาประดิษฐ์วันแล้ววันเล่าครั้งแล้วครั้งเล่า ไม่นานเขาสามารถใช้ขาเทียมที่เขาประดิษฐ์นั้นมาใช้ในการปีนเขาได้จริงอีกครั้งและนั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นใหม่ของเขาเขาตั้งใจอย่างแน่วแน่ว่าจะแสวงหาแขนขาเทียมที่เหนือกว่านี้ซึ่งเขาเชื่อว่าเขาทำมันได้ด้วยความมุ่งมั่นของเขาเมื่อสื่อต่างๆทราบเรื่องนิตยสาร Outside รายการโทรทัศน์ Real People และ National Enquirer และอดีตบรรณาธิการของนิตยสาร Clipping ได้เขียนหนังสือเกี่ยวกับเขาฮิวจ์เฮอร์กลับมามีชื่อเสียงอีกครั้งในฐานะนักปีนเขาขาเทียมผู้คิดค้นสิ่งประดิษฐ์เพื่อผู้พิการที่มีประสิทธิภาพซึ่งเกิดจากแรงบันดาลใจอันแรงกล้าจากอุบัติเหตุรุนแรงบนยอดเขาวอชิงตันในวันนั้น ฮิวจ์คิดว่าเขายังสามารถทำขาได้ดีกว่านี้อีกจนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เมื่อเขาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเขาได้ลงทะเบียนเรียนที่ Millersville University ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยเล็กๆใกล้กับแลงคาสเตอร์ที่นั่นเขาได้เรียนวิทยาการคอมพิวเตอร์เรียนตรีโกณมิติแคลคูลัสและเขาหลงไหลในวิชาฟิสิกส์เป็นอย่างมาก เมื่อเขาต้องเรียนมากขึ้น เขาก็เริ่มปีนเขาน้อยลง เขาทุ่มเทเวลาให้กับการเรียนและการทดลองวิจัยเกี่ยวกับขาเทียม โดยได้ทำการวิจัยร่วมกับแบร์รี่ กอสเทเนียน ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านขาเทียมในเพนซิลเวเนีย เขาร่วมกันผลิตคิดค้น จนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ พวกเขาได้สิทธิบัตรสำหรับเบ้าขาเทียม หรือซ็อกเก็ต ระหว่างขาจริงกับขาเทียม ที่สามารถกระจายน้ำหนักลดการกระแทก และลดความเจ็บปวดของท่อนขาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในช่วงหลายปีต่อมา เขาได้เข้าศึกษาในระดับปริญญาโทที่ The Massachusetts Institute of Technology หรือ เอ็ม ไอ ที ในสาขาวิศวกรรมเครื่องกล และต่อด้วยการศึกษาระดับปริญญาเอก สาขาชีวฟิสิกส์ที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด จากนั้นเขาก็กลับมาเป็นนักวิจัยที่ เอ็ม ไอ ที ในสาขาอุปกรณ์ชีวการแพทย์ ฮิวจ์เฮอร์ได้คิดค้นข้อเข่า สิบ แบบ ข้อเท้า สิบ แบบ และอุปกรณ์พยุงขาอีกหลายแบบ ที่มีน้ำหนักเบากว่า ยืดหยุ่นกว่า และทนทานกว่า ซึ่งสิ่งที่เขาคิดค้นและออกแบบขึ้นมานี้ ไม่ได้ทำขึ้นเพื่อตัวเขาเอง แต่เขามุ่งมั่นที่จะส่งต่อพลังแห่งวิทยาการ เพื่อแก้ไขข้อบกพร่องให้แก่ผู้อื่นที่ตัวเขาเข้าใจความยากลำบากได้อย่างลึกซึ้ง เขากลายเป็นบุคคลที่ได้รับการจดสิทธิบัตรในด้านไบโอเมคคาทรอนิกหรืออวัยวะจักรกลมากที่สุดคนหนึ่งของโลก และได้รับรางวัลสิ่งประดิษฐ์ต่างๆมากมายจากองค์กรและหน่วยงานต่างๆในระดับโลกอีกด้วย ฮิวจ์เฮอร์ได้รับตำแหน่งศาสตราจารย์ที่สถาบัน เอ็ม ไอ ที ในปี สองพันสี่ และทำงานเป็นหัวหน้ากลุ่มวิจัย ไบโอเมคคาทรอนิก ของ เอ็ม ไอ ที มาจนถึงปัจจุบัน สำหรับเจฟ แบรชเชอร์ เพื่อนรักของเขานั้น หลังจากที่ต้องสูญเสียขา นิ้วมือ และนิ้วเท้าไป เขาก็หันหลังให้กับวงการปีนเขา และเลิกปีนเขานับตั้งแต่นั้น และเนื่องจากเขาเป็นคนเคร่งศาสนามาโดยตลอด ไม่นานหลังจากที่เขารอดชีวิตจากเหตุการณ์บนเมาท์วอชิงตัน เขาก็ได้รับเชิญให้ไปพูดเกี่ยวกับพลังแห่งศรัทธาที่โบสถ์ทุกวันอาทิตย์ และเริ่มมาพูดเป็นประจำทั้งที่โบสถ์และองค์กรต่างๆทั่วประเทศเป็นเวลากว่า สี่ ปี เขาได้เข้าเรียนที่ Lancaster Bible College ในรัฐบ้านเกิดของเขาจนได้ปริญญาโทในที่สุด เขาหันเข้าสู่ความศรัทธาต่อพระเจ้าอย่างเต็มตัว และได้เข้าร่วมทำงานให้กับคริสตจักรตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา โดยได้เป็นศิษยาภิบาลที่โบสถ์ Lancaster Evangelical Free Church และในภายหลังเขาได้เป็นผู้บริหารให้กับ ที เอฟ ซี College ซึ่งเป็นวิทยาลัยคริสเตียนในรัฐจอร์เจีย และได้ทำงานให้กับคริสตจักรมาอย่างยาวนานจนถึงปัจจุบัน อาจกล่าวได้ว่าเจฟ แบรชเชอร์ได้เห็นถึงพลังและความโกรธเกรี้ยวของธรรมชาติ และยอมรับแสงนำทางแห่งพระคัมภีร์เข้ามาในหัวใจของเขาจากการรอดชีวิต เพราะใครบางคนที่เขาเองก็ไม่เชื่อว่าจะมาอยู่ตรงนั้นในเวลานั้น เวลาที่พวกเขาอยู่ในความสิ้นหวังพอดี
ไม่ว่าเพื่อนทั้งสองนะครับเขาจะเลือกเส้นทางชีวิตอย่างไรนะครับหลังผ่านเหตุการณ์บนเมาท์วอชิงตันมาด้วยกันเนี่ยนะครับ คนหนึ่งเนี่ยก็เลือกไปทางหนึ่งอีกคนก็เลือกไปอีกทางหนึ่งนะครับสำหรับฮิวจ์เฮอร์เนี่ยเขาเลือกที่จะใช้วิทยาศาสตร์นะครับในการช่วยเหลือตนเองแล้วก็นำมันมาช่วยเหลือผู้อื่นเพื่อให้ก้าวต่อไปอย่างมีพลังนะครับในขณะที่เจฟ แบรดเชตเนี่ยได้เลือกที่จะนำพลังแห่งความศรัทธานะครับมาเยียวยาตนเอง แล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่นให้ก้าวต่อไปอย่างมีความหวังเช่นเดียวกันนะครับ ทั้งหมดนี้จากความเสียสละของคนคนหนึ่งก็คืออัลเบิร์ตโดนะครับ เขาได้ส่งต่อพลังให้กับคนทั้งสองเนี่ยให้ลุกขึ้นมา ทำสิ่งดีๆเพื่อผู้อื่นนะครับจากการที่เป็นเพียงแค่ผู้พิการนะครับ สู่การเป็นผู้สร้างประโยชน์ให้กับคนอื่นๆต่อมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ วินส์ลอมบาร์ดีเนี่ยสุดยอดโค้ชอเมริกันฟุตบอลในตำนานได้เคยกล่าวไว้ดีมากๆเลยก็คือว่า มันไม่สำคัญหรอกนะครับว่าคุณจะล้มลงไปหรือเปล่า จะล้มลงไปสักกี่ครั้ง แต่มันสำคัญที่ว่าคุณจะลุกขึ้นมาได้ไหม ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับทุกชีวิตเลยที่ได้ส่งต่อพลังบวกให้กับโลกใบนี้นะครับก็หวังว่าทุกท่านนะครับจะได้มีพลังบวกกันเพิ่มขึ้นนะครับมีความหวังมีศรัทธาที่จะก้าวต่อไปในชีวิตทำมันให้ดีที่สุดนะครับ สำหรับท่านที่ชื่นชอบเรื่องราวเกร็ดชีวิตของผู้คนนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์นะครับให้กับลุงเอ็ดเกร็ดชีวิตกันด้วยก็แล้วกันนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจบลงเพียงเท่านี้ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตาม ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ